คุ้มละสามพันผมได้รถละคันหนึ่ง เมื่อไหร่รถจะมาวะ เอ๊ะเมื่อไหร่รถจะมา
เอ็มกำลังแก้อยู่พี่กำลังทำให้เสกรถแล้วแบบให้เข้าตัวให้อยู่
เฮ้ยทำไมรถทุกคันต้องหลบคันนี้วะเฮ้ยแปลกว่ะ
เฮ้ยใช่เหรอเต๋เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริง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 
เออเนี่ยดูดิ รถทุกคันแม่งหลบเราหมดเลยดูมันเบรกดิเฮ้ย
เออจริงจริง ใช่มันปะ
ขามปะเฮ้ยตะกี้แกงขามปะชุดขาวน้ำเงินน่ะขาวเขา เอาแล้วไปตามไปอ่ะ เฮ้ยรถนี่มันเป็นอะไรอ่ะมันมีหวอเหรอ ดูนะดูนะ ไม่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  เฮ้ยไม่หลบว่ะ แต่กี้แม่งหลบ
ตอนนี้รถผมมาเสียงโบออฟโคตรเบาเลยอยู่ในรถอะแทบไม่ได้ยินแล้ว ได้ยินอยู่ถ้าไม่เปิดกระจก แต่ข้างรถอะแม่งสนั่นโลกเลยอะฟิว ฟิว ใช่เหรอเต๋
ไม่รู้ว่าลุงนั่งกันเต็มคันเลย
ตามมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องตาดีดิดูดีดูดีดูดี ดูดีดูดีชุดขาวเฉยๆอ่ะ
ใช่ปะ
ไปเข้าอีกฝั่งไหมอ่ะ
ใช่ก็เหี้ยไรสัตว์
ก็นั่งกันเต็มคันปะล่ะเห็นนั่งกันเต็มคันเฉยๆอ่ะ แหมเอ้ยคนขับมันใส่สีขาวไง รถคันนี้โคตรกินน้ำมันลุงเติมน้ำมันมันไม่ใช่หรอ
ว่าเจ้าอีกแก๊งหนึ่งมาช่วยนะรู้ปะ
ไม่รู้ล่ะ
กูจะเข้าไปถามเลย
มันจะไปรู้ได้ไงว่ามาถึง
กูจะเข้าไปถามเลยมึงจะมาอยู่กูหรือว่ามึงจะโดนส้นตีนไปกับพวกมัน
อ่า เจนลู
ดีไหม
จะเลือกยังไงวะน่ะ มันหมดแล้วแป๊บนึงนะ
มึงว่ามันจะตอบยังไง
บอกอ๋อโอ๊ย
โอ้ยเลือดรถไอ้สัตว์เต๋
โอ๊ย
เลือดไหลเลย
น้ำมันจะหมดไม่เป็นไร แต่มันแป๊บ รถพังนะลุง
ใช่เหรอแล้วลุงมีวอลด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไปโรงพยาบาล
ยี่แก๊ง
ลุงไอ้บังอยู่กลาดกับพวกสูตรแดง
ไปเด้
ลุงลุงซ่อมรถหน่อยครับ
ไปก่อนเลยหกล้อไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยกูตามไป
มึงไป
เรียกอเลยเรียกอเลย ขับเดเต๋ เสร็จแล้ว
พูดอะไรผมไม่ได้ยินหรอกนะตอนนี้คอมมัวค้างอยู่ ลุงขับให้หน่อยดิ
ขึ้นมา
ผมครับ
ต้องเล่นบทโหดแล้วว่ะ เดี๋ยวปั๊มปั๊มหน้าไอ้สัส ตอนเนี้ยผมที่ที่ผมอยากทำอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพวกไหนคือพวกไหนเว้ยถ้ามึงพวกกันอยู่แล้วมึงก็รวมกันมาให้หมดละตอนนี้เลยสัตว์มันเสียเวลาไอ้เหี้ย อะไรวะ มันเสียเวลาอะไรประมาณเนี้ยถ้ามึงแบบไม่ใช่พวกมันอ่ะมึงก็มัดรวมมาเลยสัตว์ ถ้ามึงใช่พวกมันมึงมัดรวมมาให้หมดเลยอะไรประมาณเนี้ย ขี้เกียจเวลาแบบว่ามันเดี๋ยวก็มารวมกันเดี๋ยวก็มารวมกัน ตอนนี้มึงก็มัดรวมมาให้หมดเลย เนี่ยลูกบอลเนี่ยเห็นไหม
ฟอกกายมันถึงฟอกกาย ถึงการเดียวคือคือขับรถชนกันเหรอเฮ้ยข้างหลังลุงลุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่มีมีมีพี่ไปส่งหย่อยเลย
เห็นสุดแดงไหมนะไอ้สัตว์ เชี่ยวาร์ป
ไอ้เหี้ยอะไรวะเป็นวะ
วับ
ไอ้เหี้ย
บอยบอย
ยาวยาว
จะตีกัน
เฮ้ยผิดคนแล้วเปิดผมทำไม
อุ้ย
หยุดด้วยครับ
เฮ้ยลุงโอ้โหผมลุงมันเหมือนไอ้นี่แล้วนะลุงใส่หน้ากากเลยก็ได้ดิผมเหมือนคนหัวล้านแล้วเนี่ย จริงๆเปลี่ยนตัวเออผมมันหน้ามันแก่มากเลยตอนไอ้หน้ามันหนุ่มแล้วผมมันแบบบางๆอะที่หัว
ไม่เอา
ลุงไม่ได้เห็นเป็นเป็นหัวขาวหรือว่าเห็นเป็นอะไร
เห็นหัวขาว
อ๋อโอเคก็ลุงหัวขาวแล้วแต่ แต่ภาพว่าลุงหัวดำปึ๊ดเลย
ไปโรงพยาบาลไป
วันนี้มันไหลทำไมวันนี้มันไหลแก๊งจังเลย
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล เฮ้ยเดี๋ยวสูตรสูตรเนี่ยมาคุยหน้าโรงพยาบาลดิ
ได้ครับได้ครับ
แต่กูเริ่มอีกแก๊งหนึ่งเลยเต๋
ก็คุณทะเลาะวิวาทกันก็ต้องรับเหตุนะ
ทรงผมโอป้าทรงหน้าอบอบใช่
โอ้ยพี่หัวร้อนว่ะ ลุงขอขอหน่อย
อยู่ในเรเบลเดี๋ยวก็ไปเอา
เปลี่ยนทรงเดิมแต่จุก
ไอ้จู่ไว้ระบบอะไรของมึงวะกูถามหน่อยเถอะ
นี่ โอป้าครับน้องๆโอป้า ต่อไม่เท่าอย่า
แผ่นผีโอป้าแผ่นผีมึงอะ
ต่อไม่เท่าอย่าเห่าขอร้อง
เอ้ยไอ้ลุงจำลองมันปลอมตัวมันใส่ชุดแก๊งได้ด้วยเหรอ เอาแต่คือต้องอ๋อโอเค แต่แก๊งก็ตีได้แหละ
ที่ดีอยู่แก๊งนี้ก็อย่างเงี้ยแหละ
เออเขาปลอมตัวทำไมไม่รู้
ปลอมตัวเพราะอะไรรู้ไหมเขาเสีย เอ็ม ร้อยศูนย์เจ็ดเมื่อคืน
เฮ้ยเดี๋ยวกูแต่กูเอาตรงๆนะกูชอบสูตรแดงมากเลยนะเว้ย
มันตีสนุกอะครับ
มันมันลุงมัน
ไอ้เหี้ยสูตรแดงตีหนุกกว่าไอ้พวกเปลี่ยนเสื้อผ้าไอ้สัตว์
ครบทุกรถเลยอย่างเนี้ย
มันเอาเรื่องด้วยมาเย็นอ่ะลุง
ใช่ทำเราล้มไปหลายทีเลย
เอาเรื่องด้วย
ทำเราล้มไปสองรอบได้ไหม
ไอ้จุก
อ่ะ
มันถอดหมดเลย
ยังเห็นความหล่อพี่เหรอน้อง
ตัวเท่เลย
ถอดแว่นดิ
ก็ดูดีกว่าไอ้ตรง ฝอยๆ
เห็นความหล่อ
มันเท่เหรอ
แล้วมึงดูข้างหลังโคตร
แจ็คไอ้แจ็คไม่ได้บวกเหรอหัวแจ็คโอ้มันอยู่ไหนมาเนี่ย
เอาไอ้แจ็คบวกดิแจ็คบวกอยู่
เฮ้ยลิเกลิเกมีกี่คนวะ ไอ้ดอย
ลิเกเหลือสี่ครับ
ลงลงโซเชียล
มันแตกไปแล้วครับ
ทำไมแตกอ่ะ
มันมีปัญหากันนิดหน่อยครับ
ไม่หน่อยมั้งเหลือสี่อ่ะ
พี่ชายเจ็บไหมคะอย่าไปทะเลาะกันสิ พี่ชายพี่ชายเจ็บตรงไหนไหมอ่ะ ให้ให้น้องฉีดยาให้ก็ได้นะ
ไปไหนเขาคุยกับใคร
เออเขาคุยกับใคร
คุยกับใคร
เนี่ยคุยกับพี่แม็กไง
พี่แม็กพี่แม็ก
พี่ม็อบแล้ว
เขายังเรียกพี่แม็กผิดอยู่เลย
ติดแม็กแล้ว
พี่แม็กเฉย
เอาเอาผิดคนละ
ยังเรียกผิดคนอยู่เลย
ไม่พี่แม็กพี่แม็กอยู่นี่พี่แม็กอยู่นี่
ทำไมวันนั้นยังจำได้เลย
อันนี้
ก็ก็ก็ตอนนี้พี่เขาไม่ได้แก่แล้วไงก็ไม่ได้กินแล้ว
เฮ้ย
มีหลายคนหรือเปล่าเนี่ยสลับคนเลย
มีพี่แม็กคนเดียว
อันนี้แมคโดนัลล์นะ อันนู้นแม็กแดนสอง ติดคุกอยู่
อะไรวะ
จำ
อะไรวะ
จำรองเท้าได้นี่ไง
ใช่เหรอรองเท้าสีม่วง
นี่รองเท้าสีดำนี่ไนกี้
โทษทีว่ะผมไม่ชอบแย่งเมียชาวบ้านว่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโคตรเจ็บ
โคตรเจ็บอ่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เจ็บซึมเลยอ่ะเสียงไม่ออกเลยอ่ะ
เงียบเลย
จึก
เฮ้ยเดินหนีแล้ว
ไม่พูด ไม่พูดแล้วคำเดียวจุกรู้เรื่องเลย
โดนหักอก
จริงเหรอไม่ผัวแล้วเหรอ
อาตีก็เป็น
เจ๊ก็มีผัวแล้วเหรอ
พี่ผัวหนูตายแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ผัวหนูชื่อตู้อ่ะแต่ว่าเขาตายแล้ว
ยังไม่ตายเพื่อน
เดี๋ยวผมเขียนจดหมายเดี๋ยวผมเขียนจดหมายแป๊บ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
คุณแจ็คบอกบอกพี่ตู้ด้วยว่าเราเลิกกัน
ไม่ได้ครับต้องรอจดหมายยืนยันว่าคุณจะเลิกกันทั้งสองฝ่ายก่อนนะ
จดหมายประมาณสักสองปีถึง
บอกเขาว่าฉันจะแต่งงานใหม่
ข้อนี้ข้ามไปครับเลิกกันข้ามไปเอาเอาตังค์เดียวครับ
ฮะ
คุยเรื่องอะไรเงียบเลย
ฉันงั้นฉันแจ้งฉันงั้นฉันแจ้งพี่ตู้เลิกกันก็ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
พี่เขาเรียกเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้
มีคนไหน
จะดีมั้งครับความรักเกิดจากคนสองคนนะ
ดัน
พี่แม็ก พี่แม็กถึงหนูจะปากเสียแต่หนูก็ชอบพี่นะ
พี่บ๊อบมานี่
ที่หนูว่าพี่แก่จริงๆหนูว่าพี่น่ารักแต่หนูไม่กล้าพูด
โอ้โหโอ้โห
รุ่นนี้รุ่นนี้จูบปากมากระจายเลยไอ้
โอ้โห
ผู้หญิงสมัยนี้นี่เขาแรงพูด
นี่ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้อะไรอะพี่แค่บอกเบอร์เกอร์อะเบอร์เกอร์ให้พี่ได้ทุกอย่างเลย เนี่ยเดี๋ยวทีหลังพี่เข้าโรงพยาบาลทั้งแก๊งพี่ไม่ต้องเสียเงินเลยเนี่ย
โอ้โหเอาดิ
โอ้โหดูโอ้โห
เลย
ชอบมาก
นี่เบอร์เกอร์ยอมโดนเนรเทศออกจากโรงพยาบาลเลยพี่เพื่อพี่คนเดียวอะ
โอ้โห
โอ้โหจะเข้าโรงพยาบาลยังไงวะเนี่ยทีนี้
คือต่อไปถ้าไม่เห็นเบอร์เกอร์เป็นผอแล้วแสดงว่าเบอร์เกอร์โดนปฏิวัติออกโรงพยาบาลแล้วนะ
ไอ้บอสมันไม่เลยนะครับนะ
เฮ้ยใครจะใครจะเอาอาหารบ้างอาหารกูเต็มตัวเลย
หล่อมันหล่อ
ใครจะอาหารบ้างกูอาหารเต็มตัวเลย
อ่ะมันถ่ายกูไม่ได้ละอ่ะมาดิอ่ะหาถ่ายดินะ
ไม่ถอดหน้ากากไปดิถอดแว่นถอดหมวก
แล้วถอดแว่นดูได้อย่างเดือเลย
คนไหนอ่ะจำได้ปะล่ะเอาไปละ
ไปกระลาดไปกระลาด
ตั้งเยอะ
รถพังว่ะ
เอออย่าบอกอย่าซ่อมอ่ะ โอ้ย รถใครอ่ะ
รถผมครับ
ยิ้มหน่อยไปกระลาดโอ้ยโทษที
โอเคครับ
เจ้าของเจ้าของรถมาดู เชี่ยรถคันนี้โคตรเท่เด้งได้ด้วยนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ จำได้เลยรถไอเนี่ยที่ลุงซื้ออะสีขาวที่ผมไปแต่งตามอ่ะ
เจ๊เอา
หน้าแบบรถตัวเราตัวเองก่อนเราตัวเองก่อนขวานะ
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงกลัวของเก็บก่อนกูมีของ ทำไมรถคันนี้มันโหลดจังวะ
โหลด
มันจะแผ่ววะอยากรู้ว่าแก๊งแดงมันจะแผ่ววะ มันจะแผ่วไหมวะ เออถ้าแผ่วนี่เซ็งเลยนะ
เฮ้ยหวัดดีพี่เทพิทักษ์แอลอิสระ
เทพิทักษ์แอนสลา
เฮ้ยไปหน้าโรงพยาบาลแป๊บนึงกูไปคุยกับไอ้สูตรน้ำเงินก่อน
พิทักษ์
ไปหน้าโรงพยาบาล
ลุงมีเด็ดไอดอลอยู่ในแก๊งลุงอะพี่เทพเทพิทักษ์อะ
อ๋อไอ้จบเหรอ
เทพิทักษ์แอลสระ
หน้าโรงพยาบาลอะ
ไม่อยู่หรอกมันไปทำงานแล้วไง
กูจะหวดมัน
ไม่อยากรู้กูจะอีกแล้ว
ไม่โยไม่โยไม่โยไปรอหน้ากระดาษหน้ากระดาษ
ลุงก็
กูจะเล่นบทโหดแล้วเต๋ไม่ไหวละ
ใช่เหรออยากเห็นเหมือนกันนะไม่ได้เห็นนานละ
ไม่กูกูกลัวพวกมันจะมารวมกันทีหลังถ้ามึงจะรวมกันตอนนี้ให้แม่งรวมมาให้หมดเลยสัตว์ทั้งประเทศ
โอเคได้
ให้รวมมาทีเดียวเลย ไอ้แจ็คบอกพวกมันมานี่ดิ
ได้ครับ
เฮ้ยใครนั่งหลังพี่พี่สมลงก่อน
เฮ้ยดูแลพี่เทพิทักษ์ด้วยชอบกินเหล้าเมาอ่ะ ชอบเมาก่อนตีกันอ่ะโอ้
พี่เทพิทักษ์
อันนี้ก็เหมือนนะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนแต่นู่นไม่อันนู้นอันนู้นเหมือนกว่า
นี่น้องโอ้ขาหักเลย
เอ็งบินอติบินอีกแล้ว บินอีกแล้ว สวัสดีครับ
โคตรเหมือน
เอ่อมาหาที่หน้ากระดาษนะครับ
อะไรนะ
ใช่ครับ
กูกูพลาดนิดหน่อยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวส่งโรงพยาบาลหน่อยดิพี่
โอ้ใช่เหรอ
เอารถไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
มันเครียดแค่ ไอเต๋อได้อะไร
ได้อะไรวะ
อ่า
เฮ้ยเต๋อเพื่อนมึงไม่ใช่เหรอ
ครับ
ไอ้สูตรนั้นอ่ะ
ใช่เป็น
มึง
พวกน้องครับ
มึงไปคุยกับมันเด้ ถ้ามันไม่เข้ามาร่วมด้วยกูจะให้มันมาร่วมอีกฝั่งหนึ่ง
ได้
บอกมันเลย
จริงเลยเรา
บอกมันไปเลย
อ่าไอ
กูขี้เกียจมาฟังทีหลังว่าพวกมันพันธมิตรกันหรือว่าส้นตีนอะไรกันถ้ามันไม่มาเล่นตอนนี้กูจะไล่ตีมันอีกทีนึง
รับหลังด้วย
ใช่
ชอบพูดรับหลังด้วยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละ
อันนี้โทรถามแก๊งไหนเนี่ย น้ำเงินเหรอ
น้ำเงิน
จุกไอ้ทหารไอ้บ๊อบไอ้ทหารติดต่อยแล้ว
อ่าฮะ
ทหาร
เดินทางประเทศแล้วเนี่ย
ไอ้โอ้ยไอ้โอ้ยมึงจำได้ป่ะ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเราส่ง
ไม่ผมอยากให้แก๊งมันตีกันบ้างครับ หมายถึง เนี่ยฟุตบอลนะมึงดูดิเดี๋ยวลองเตะดิ เฮ้ยขอลองเตะบอลหน่อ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 ย
ลุงไก่
ลุงไก่
โอ้วิ่งอย่างไวอ่ะ
วิ่งโคตรไวเลยสัส ผมจะให้เลือกข้างทั้งประเทศเลยเว้ยตอนเนี้ย จะได้มันๆหน่อย
จะเริ่มมัน
คือให้มันมาร่วมด้วยมันจะได้โดนการ
เดี๋ยวพวกน้องนั้นมาหาที่หน้ากลาดนะ
อ่า เสียงมันเป็นแบบไหน
ฮะ
เสียงมันเป็นแบบไหน
เขาบอกว่าปู่เอาตรงๆนั่นแหละ ก็
อะไรเอาตรงๆไปถึง
เขาบอกว่าอยากอยากให้ยังไงผมก็บอกว่ามาคุยกับลุงก่อน เราไม่ได้มีเจตนาที่จะตีพวกนั้นไงแต่ถ้าจะยังไงก็นั่นแหละได้หมด
ทำไมเขาลงกตี
พี่จะเอาทั้งเมืองเลยเหรอ
กูไม่กูขี้เกียจมาระแวงไงไอ้เหี้ยว่าแบบไอ้เหี้ยพวกนี้จะแก๊งกับพวกนี้เปล่าว่าจะคุยกันนู่นนี่ไหมหรือว่าอะไรไงถ้ามาใจ
ไม่เท่าไหร่พี่ แต่ตอนผมอยู่คนเดียวล่ะ
อ่ะก็เรื่องของมึงไงมึงดูแลตัวเองก็ได้อยู่แล้วไอ้สัตว์
เมื่อเช้ามีสี่คนกระทืบแม่ง
เมื่อเช้าผมโดนกันทุนเลยพี่ มาก็สองไม้
โห โหเยิ้มนะ
มึงถ่ายรูป
ตาเยิ้มนะ
มึงนอนบ้างนะ
เดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูอ่ะจะยื่นข้อเสนอให้มันเว้ยยังไงอ่ะถ้าไอ้พวกเนี้ยมาร่วมด้วยยังไงไอ้พวกเคียนั้นมันก็อยากจบกับไอ้นี่อยู่แล้วเว้ยมึงก็จะ feel ปะ ไอ้พวกนี้ก็จะได้เงิน get ป่ะ
ครับ
ไอ้บ๊อบขอ
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวบิ๊กมัมอ่ะมันเห็นเราตีกันสูตรแดงเดี๋ยวมันก็เข้ามาผมเชื่อกู
มึงหล่อแล้วกูไม่ถ่าย
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวบิ๊กมัมมันก็เข้ามา
ไอ้จูกู้เพื่อนมึงยังอยู่ปะเนี่ยบิ๊กมัมอ่ะ ฮะ
อยู่อยู่บอส
อยู่ไหนไม่รู้
ยังอยู่
ยังอยู่ปะเนี่ยเพื่อนยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บิ๊กมัมมันก็ตีลุมสูตรแดงมึงคอยดูเดี๋ยวสูตรแดงมันก็ขอจบเว้ยพอจบนู่นจบนี่ปุ๊บเดี๋ยวมันไปตีบิ๊กมัมต่อ
ถ่ายไวจังวะ
เอา
ถ่ายไวจังวะ แต่ปุ๊บลงปั๊บ
ใส่หน้ากากก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว รอสุดน้ำเงินมานี่สิ เอาไปไหนวะน่ะ
ไม่ลูกพี่มันใส่กางเกงสีขาว
เอาเหรอ
พี่ฝันเดย์
รู้ว่าดูไก่โดนชนอ่ะ
ไอ้มัมอยู่ไหม โอ้สมควรละตายไปเถอะ
ลุงไก่เขาเล่นอะไร ลุงไก่เขาเล่นอะไร
ไม่ใช่ก็ผมเอาสูตรแดงอยู่มันจะเอาด้วยไหม
เออใครมี story พวกอะเอามาหมดแล้วใคร story พวกอะขนไม้หมดไอสัตว์
Take it personal, not about done. You think we come for done? All me have to do is send for the new gun. Anything test dead. Just fly off those head. Down the mercy.
มึงเชื่อกูดิถ้าเราเอาสูตรเรื่องเงินมาเดี๋ยวมันก็หาคนเพิ่มเว้ยมึงเชื่อกู เป็นเพลงนี้
โดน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 
ไม่ไม่หมายถึงตอนเนี้ยถ้าสมมตินะ
ไอจุกกันเลย
เราได้สูตรน้ำเงินกับบิ๊กมัมเข้ามาร่วมด้วยเดี๋ยวมันก็ต้องหาคนร่วมด้วยอีกเว้ยเราจะเจอคนที่เป็นศัตรูกับเราในอนาคต
แก๊งหมอ
แกล้งหมอไม่กล้าหรอกทำอะไรไม่ได้
แต่แต่ของหมอนี่คือแรงมากเลยนะ
หมอลงโดนสองทีแตกเลยนะ
ทีแตก
นี่แหละเราจะได้รู้ศัตรูเรานะในอนาคตว่าว่าว่ามีใครบ้าง
ใช่ใช่ใช่ ไอ้แจ็คก็หื่นอีกแล้วลุง
อะไรโอ้โหดู
กามแล้วกามแล้ว
ดูดิ
ทักจริงเหรอจริงเหรอถามน่ะ
ไอ้จุกอะไรบิ๊กมัมอยู่ปะ
เขาบอกว่ามาติดต่อมออยู่
แว่นคือชีวิต
มันไม่เติมอ่ะ
มันเติมไม่ได้เนาะ
ได้แล้วบิ๊กมัมเหลือกี่คนจะไปสู้อะไรได้
อย่างคือชีวิต
มันอยู่ที่ใจครับ ของมันงี้มันอยู่ที่ใจ
เขามาแล้วเขามาแล้ว
ไปวันนี้ไปเร็วเร็วขึ้นรถเดี๋ยวกูชนให้
ขึ้นรถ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 
เราเราทำไมให้
จุกขอกูขอเบิด
I don't have I ไม่เกี่ยว
ถอยไปอันนี้กูขี้
ไอ้เจสไนเปอร์ชัดเลยใส่โคตรไกลเลย
รู้ได้ไงวะ
ไปไปไปตีหมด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 เอาหมดเอาหมดเอาหมด
ตายแล้วผู้หญิงจะตาย
ไม่หยุดครับ
ตายเนี่ย
ไปไปเก็บวุฒิเก็บวุฒิเก็บวุฒิ
ไปไปเก็บวุฒิ
เก็บซองไหนเก็บซองไหนนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ดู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 
ลุงไก่ขอลองซ้อมบอลหน่อยสิลุงไก่ขอลองซ้อมบอลหน่อยแป๊บนึงขอลองเตะบอลดิขอลองเตะหน่อยขอลองเตะหน่อย อุ้ยเครียดได้อันนี้ได้อันนี้หนุกหนุกหนุก หนุกเลย พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ มีสนามบอลอยู่ครับสนามบอล อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูสนามบอลที่จะแข่งกันวันพรุ่งนี้นะครับ อยู่ไหนวะสนามบอล ขอ warp นะขอ warp ขอ warp พาไปดูสนามบอลที่จะแข่งวันพรุ่งนี้ นี่ครับสนามบอล คือเงี้ยประตูเราจะใช้ห้าคนครับประตูผมอาจจะใช้ห้าคน เนี่ยประตูผมจะใช้ห้าคนหนึ่ง สอง สามสี่ แล้วก็ห้าครับอาจจะใช้หกเจ็ดเจ็ดคนนะครับถ้ามันเต็มอ่ะจะใช้เต็มนี่เลยเต็มประตู สนามฟุตบอลนี้น่าจะได้เล่นสิบเอ็ดคนอยู่นะสิบเอ็ดคนสนามบอลใหญ่อยู่น่าจะได้สิบเอ็ดคน เฮียลงไปไหนวะเนี่ย